รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โอเค เออออมสินอ่ะเริ่มเลยนะสามสองหนึ่งตานี้ตานี้เล่นยังไงเหรอฮะ คลาสสิก กดไม่ทันอ่ะ คือเกมจะเริ่มภายในอีก นี่ไง เกมนี้บอกเลยผมเล่นไม่เป็นนะ เอ้า แล้วมาเป็นดอกไม้ผลิเลย มีแค่สองคนใช่ไหม เอาแล้วใครเลือกทีมสี่เนี่ย เดี๋ยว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 ไม่ได้อยากได้เฮ้ย เอ้า ทำไมพี่ชนะ ไม่ได้มาจากการคิว
ท้าทายนะแบบ อันนี้ดูงงๆหน่อยนะ ดาวเวลาเล่นนี้เล่นไง เข้าไปแบบ อ้าวคลิกไม่ได้เหรอ F กับ Q ใช่ไหม เอ้า นี่เหรอนี่ไง เออ รู้สึกงงกับเกมนี้ อ๋อกดที่ไอตัวบอลมันมันจะตีกลับใช่ไหม รอรอรอ ไป เฮ้ยเริ่มสนุกแล้วตอนเนี้ย รอโอ้ดอกไม้ผลิเลยทีเดียว เฮ้ยเริ่มเข้าท่าแล้ว อ๋อ อันนี่ไม่เข้ากับประตูเรื่องอะไรเนี่ย กติกาคือแบบนี้เลยเหรอ กดดีเฉยเลย เขาต้องเป็นแบบ อร่อยนะ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนนี้ หลอกดาวไป กดตัวทีแล้ว การการเป็นปุ๋ยนี่คือปุ๋ยความคิดหรือเปล่า ได้ โอเคเอ็กเอ็กไป รอบอกโรบอกไม่รอด อ่าดอกไม้ผลิใช่ไหม แล้วไอ้ตรงสองกับสี่คิวมันคืออะไร อะไรทอง งั้นงั้นลองลองอันใหญ่เนี่ย เอ้าไม่ทันนะ อ๋อคือทำแบบตัวไอตัวบนใช่ไหมคือคือถ้าจะตีใหญ่ก็ตีธรรมดาได้ใช่ไหม โอเค ไม่มีเงินไม่พอหรอกตอนนี้ตอนนี้น่าน่าจะตีปะยัง ยัง ไป รูปแบบของเกมมันน่าลองอยู่นะ ไปเล่นถ้าไปเล่นที่เกาะแบบตึงๆนะแบบใหญ่ๆคือเจอตึงๆใช่ไหม ตึงในที่นี้คือตึงมากกว่ารู้ความตึง ไปก่อนไปก่อนไป ไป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 ทางนู้นทางนู้น เพราะว่าคนขับไปแล้ว เออแต่กางเกงใหญ่ทุกคน เป็นมาเป็นก็ได้ งั้นถ้าพี่ทำเสร็จก็หนึ่งนาทีถือว่าชนะใช่ไหม เป็นคิว มาแหละมาไป โอ้โหฆาตกรเก้าสิบเก้าศพ ฆาตกรเก้าสิบเก้าศพ อีกศพเดียวจะอีกศพเดียวก้าวเข้าสู่หนึ่งร้อยแล้วนะ แต่ว่ามัน ไอ้ตรงปุ่มไอ้ตรงปุ่มคิวนี่เอาไปทำเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ร้อยคิวแล้วอ่ะ อยากมีอาร์คนะในการทดสอบเนี่ย ไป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 ตรงนี้ไป เฮ้ยชนะแล้ว
หนึ่งร้อยต่อหนึ่งแล้วอะ โอ้แต่ว่าถ้าจะจบคลิปตอนนี้ก็ก็เวลาจะสั้นไปหน่อยนะเนี่ย
เมื่อกี้ถอดเสื้อคราวนี้ถอด เมื่อกี้ถอดกางเกงคราวนี้ถอดเสื้อเกง
อ้าวเกิดอะไรขึ้น ฮะ เมื่อกี้ถอดกางเกงใช่ไหมอันนี้ถอดเสื้อ มา ตามสิ่งแล้วก็ตามพี่ชุบ อ๋อทัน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  ทันครับ ว้าวสายนี้หนึ่งคิวกลับมาตายอีกแล้ว งอยอีกแล้วอ่ะ เออ แต่ไอ้ตรงปุ่มคิวเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรได้อะ ไม่รู้อ่ะ งออะไรอย่างนี้ใช่ไหม อะชวฟไป ไป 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 ปัง ร้อยสองต่อหนึ่งครับ ถ้ากระโดดย้ำๆแบบนี้คือกระโดดสูงใช่ไหม อู้ตานี้กระโดดสูงได้นะ เล่นไป เอ้า ตานี้พี่เป็นคน ลุยเหรอ อ้าว ไม่ทัน กดก่อน กด กดก่อนที่จะถึงอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย โอเค เอ้า ทำไมตามเมื่อกี้ถึงถอดเสื้อถอดกางเกงล่ะ โอตะปุ่มรอน่าจะทำอะไรให้แบบว่ามันดู มันดูค่าเวลาได้นะเนี่ย ไป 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 เอากดตัวดีอีกแล้ว หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่ครับ มันต้องมีสตาร์ที่พี่จะฆ่าได้แบบไม่ฟุกอะ และไอ้ปุ่ม เอ เอฟ เค นี่คือ อ๋อ แต่พี่ไม่ เอ เอฟ เค หรอก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาออมสินครับ ตามผมแล้ว วิทันทันทัน เอ้า ทำไมตานี้ ทำไมตานี้พี่ชนะ ออมสินตาย เมื่อ เมื่อกี้ออมสินยืนนิ่งใช่ไหม เลยโดน สภาพนะฮะ ร้อยสี่ต่อสองครับผม ไม่น่าเลยชนะ ชนะแบบไม่มันนะฮะ อุ้ย สนามนักรบ มา ไป พร้อมลุย เจ็ดสี่นักลุย โปรโมทการ์ตูนตัวเองสักอ้าวไม่ทัน ไง ได้โปรโมทเลยไหม <laughs> เลดเอ้ย เลดเอ้ย อ่ะ ถ้าผมได้ห้าก่อนนะ ผมไม่โดนนะ โอเค อ้าว ไม่ทัน ใช่ไม่ทันดิ กด กดก่อนบอลมา สภาพ ข้าจะเป็นหนึ่งในใต้ล่าให้ได้เลย แต่ตอนนี้เป็นที่สามในใต้ลุยให้ได้ก่อน ตอนนี้มีอย่างเดียวคืออย่ากด ไม่ทันอีกแล้ว เอ้า ทำไมมันไม่มีต้นไม้อ่ะ บั๊กต้นไม้หายนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยเราดูกันนะครับว่าผมจะกลายเป็นปุ๋ยกี่ครั้งนะฮะ ก่อนที่จะชนะ ตอนนี้ผมว่า ผมว่าน่าจะเสียละ ไป หืม ขึ้นอ่ะ อ่า กลายเป็นปุ๋ยอีกแล้ว คือมันถี่ขึ้นความลนมันก็จะง่ายขึ้น มันก็จะลนมากขึ้นนะฮะ คือ คือเอาจริงๆ ถ้ากดแต่ F ไม่ ไม่เดินเลยเนี่ย โอกาสตายสูงไหม อ่ะ นั่งรอ ไป เอามันสิอย่ายืนดิ มา ครั้งนี้เดินบ้าง ว้า ร้อยแปดต่อสองครับผม จริงๆมันก็ดูแอบตกใจเหมือนตอนการเดียนนะ สาม สอง หนึ่ง ไม่ถึงห้าไม่เลิกครับ ไป รู้มาว่าเอามาจากอนิเมะเรื่องอะไร อู้แต่ก็ไม่ทันนะฮะ อุ้ย แต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้าเป็นทีมสี่นี้ถ้าตาย ถ้า ถ้าตายแค่คนเดียวในทีมนี้ จะกลาย จะกลายเป็นต้นไม้เลยไหม คือแบบไอตัวตายอ่ะ หรือว่าต้องรอให้ตายสี่ตัวก่อนถึงจะขึ้น
ตายสิ
เอา เรียบร้อย
ตายสิตัว
อ้าว เดี๋ยว โหวตไม่ได้แล้วด้วย ถ้าเรา ถ้าเราไปโหวตแบบว่าทีมสอง แต่ว่าเราอยู่กันสองคนนี้ มันจะเป็นโหมดคลาสสิกเหมือนเดิมใช่ไหม อ่ะครับ ก่อน อ่ะ กติกาพี่ว่าก็รู้อยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นอีกสามตาสุดท้ายแล้วกันนะฮะ จะเป็นแมป ช่วยไป ฮัชชาปุย กูพินิเกอร์ไกล ไปที่ เจ เค เอ็น Top New เอา สภาพ เอฟ เค แป๊บ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ยืนแล้วกัน จับก็บ้าแล้ว ไม่ยืนหรอก บางทีลูกก็มาไวไปนะ เฮ้ย ตอนนี้พี่ชนะ การกลับมาของ ไอตัว ไอตัว Q คือ ability ใช่ไหม เริ่มเข้ามือแล้วอะตอนเนี้ย ตอนนี้ออมสินเริ่มก่อนนะ ตามผมครับ เอ้า ไวเกินไป โอเคครับ อ่ะ งั้นก็จบไว้เลยแล้วกันนะ